สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนสายๆพี่น้องจ๋า บรรยากาศหนาวลม กลับมาอีกแล้ว สองสามมื้อเลยพี่น้อง มื้อนี้แห้งกันลมคัก ลมแห้งแห้ง แต่ว่าท้องฟ้าก็โล่งเด้ แดดแต่บ่ฮ้อนเนาะ อากาศหนาว อากาศเย็น แต่ว่าเขตอื่นอาจฝนสิตกเนาะ หรือว่าฝนตกน้ำท่วม แต่บ้านบ่าวหมี อากาศหนาวจ้า ว่าสิพากันนั่นเริ่มปลูกผักแล้วล่ะ พากันไถไว้ ลุงเลินก็ไถไว้สองมื้อแล้ว เนาะ หลังจากดินที่เริ่มแห้ง พ่อใหญ่สร้างก็ไถแต่เช้าพุ่น เพิ่นเตรียมสิปลูกถั่วดินข้าวโพด แต่ว่าไถไว้ให้ดินมันแห้งจักหน่อย แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังเปียกๆอยู่ ปลูกเดี๋ยวมันสิเน่า แต่ว่าอยู่ด้านนอกอะน้ำยังเต็มไฮ่เต็มคันอยู่เด้ ไถไว้หลังจากที่ตัดต่อเฟืองมือก่อน เพิ่นสิปลูกถั่วดินสองไฮ่ ปลูกข้าวโพดไฮ่หนึ่ง ที่เหลือก็ปลูกผักหมักถั่วหมักแตง ลมลมมื้อนี้แห้งก็ลม ลมกว่าเมื่อวานอีก ดินดำ ปลูกหยังก็งามเด้ ขนาดปลูกข้าวยังงามเลย เนาะ ปีนี้พร้อม น้ำก็เต็มแท่งอยู่บ่ได้ใช้ ล้นฮอดสระ ปกติบ่มีสิปลูกบวบนาให้นี่เนาะ แต่ว่าปีนี้บ่ได้ปลูกเด้ ลุงเลินเพิ่นสิเฮ็ดทางเข้า ทางเข้าอันคอกหมูเพิ่น เพิ่นสิอันปลูกคอกหมูเฮ็ดฟาร์มหมูอยู่หั่นเนาะ เพิ่นสิเลี้ยงหมูแม่พันธุ์ เพิ่นก็สิเฮ็ดทางตัดไปนี่เนาะ ตัดไปนี่ออกมานี่แหละ เฮ็ดประตูอยู่ตรงนี้ โครงการไผโครงการมัน ทางนี้ก็ไถไว้แล้วเนาะ เตรียมจะปลูกข้าวโพด คุณยายก็ปลูกผักสองรอบแล้ว หลังจากที่ฝนตกมามันเน่าเบิด เปื่อยเบิด เพิ่นถอนใหม่ปลูกใหม่อีกแล้ว น้ำโซลาโซลาร์เซลล์ก็ไหลแห้งแห้งพี่น้อง มื้อใดแดดแห้งไหลแห้งคัก ขนาดฝนตกมันยังไหลอ่ะ น้ำจนล้นสระซุมื้อนี่มันบ่ได้ใช้ไหลอยู่เบิดมื้อ พุ่นยายมาแล้วก็ปลูกอิหยังอยู่กลางทุ่งพุ่นเด้ตื่นเช้ามาลุงเลินแล้วก็มาไถไว้ สายๆแล้วก็ไปเฮ็ดงานเนาะ รับเหมาต่อเติมบ้าน
บ่ได้ไปมื้อนี้นะ
บ่ได้ไปบ่มื้อนี้
คนตาย
อ๋อเขาเจ้าตายบ่นะหั่นน่ะ
เออ
เอา
เนี่ยงานบ่น้อยดิ
มาเห็นคนเต็มอยู่
เขาเขาเชิญเข้าไปหั่นแหละเนี่ยเขาแต่ก็เลยบ่ได้ไปแล้วไปชวนเราพุ่นอีกเดือนแล้วไปบอกว่าให้ไปชวนลำเลยแล้วไปชวนเรา
สิปลูกหยังยายมานี่
ประมาณนี้
ปลูกสารพัดบ่ต้องถามดอกว่าปลูกหยังปลูกสารพัดปลูกทุกอย่างที่กินได้ อันนี้เพิ่นก็สิปลูกผักหอมผักชีผักกาดเพิ่น เอาคือมาปลูกไก่แท้สิเอาน้ำไปใส่โฮดนี่
ห่วยน้ำแจ้งกูปะ
สิปล่อยลงมาบ่า
ใช่
แต่ว่ามันยังเปียกมันบ่เน่าบ่หวานน่ะ
ว่าเรื่องนั้นก็จาก
มันเปียกเด้พี่น้องมันยังเปียกแห้งอยู่ ปุ่นทางนั้นนะเพิ่นปลูกแล้ว
เนาะ
อย่าว่าหลายน้ำนั่นนี่ยังยังอยู่เด้พี่น้องน้ำในทางเนี่ย
จะเอานั่นนั่นแหละคนพริกนะ
ยังเต็มอยู่
รับได้ดูว่ามาโทษเขานั่นแหละเขาน้ำบ่บ่ทันได้เอาน้ำลงมาจ้ะ
ตัวมันสูบได้บ่
ได้มันจะแห้งอยู่ไหนว่าผักกาดอะไรเด้นะออกออกออก มาแล้วค่ะ
ยังแปลเมื่อวานนะแม่ อันนั้นนะเพิ่นปลูกมันพี่น้อง นี่
ตามมาปลูกมัน
เพิ่นปลูกมัน ปลูกมันคือเฮ็ดคูน้อยแท้
มันบ่ได้ซับ
ปลูกมันเทศนะจ๊ะ และอันนั้นเพิ่นเฮ็ดหลุมปลูกข้าวโพด ที่เหลือน่ะลุงเลิศแล้วไถเบิดแล้วเนาะไถเบิดแล้วไผอยากปลูกหยังก็ปลูกเพิ่นไถไว้ไถไว้
บ่ไถไว้เบิดปลูกผักบัวป่ะ
ปลูกเรียบร้อย
ยัง
นี่นะ
เออจะใช้พุ่นน้ำมันผักกาดนี่ค่ะเอาผักกาดลงมาแล้วก็หว่านเอาว่ามันห่มมันสิบ่อันนั้นบ่ห่มสิบ่เหี่ยวหรือเปล่า
เริ่มพากันปลูกแล้วน้ำเริ่มแห้ง แต่ว่าดินมันยังเปียกอยู่เด้แต่ว่าให้ทั้งพุ่นน้ำยังหลายอยู่ เขาเบิ่งในนี่น้ำเนี่ย ยังมีน้ำอยู่นะจ๊ะ มันปลูกบ่ได้ต้องรอให้มันแห้งไถไว้ซื่อๆน้ำยังเต็มอยู่ข้าวโพดแล้วแล้วปลูกใส่คันแท่นาไว้
เอาปุ๋ยใส่เลยนะเดี๋ยวปุ๋ยใส่เลย
ปีนี้ก็สิปลูกซ่าปลูกหลาแน่นี่ ยังมีน้ำอยู่เนี่ยเนาะแต่ละไร่นะมีน้ำข้าวโพด อันนี้จะเป็นข้าวโพดพันธุ์ม่วงนะจ๊ะบ้านเฮาเอิ้นว่าข้าวโพดแหล่ล่ะ แล้วปลูกใส่คันแทนาเพราะว่าไร่นายังมีน้ำอยู่ฤดูการปลูกเริ่มแล้ว กับครอบครัวการเกษตรคันดินมันยังเปียกหลายปลูกบ่ได้มันเน่าเนาะมันยังมีน้ำอยู่เนี่ย ต้องรอให้มันแห้งเนาะไถไว้ให้มันแห้งเมล็ดพันธุ์ก็ซื้อมาเบิดแล้ว ลมแห้งแห้งพี่น้องสะเดาใกล้สิเป็นดอกแล้วใบมันหล่นหมดแล้วเนาะเดี๋ยวก็ออกดอกอืมน้ำยังมีน้ำอยู่นี่ ปีนี้ก็สิได้ลงพากันลงมาปลูกฝั่งนี่ล่ะเนาะ ยังมีน้ำ ต้องรอให้น้ำแห้งก่อนนะจ๊ะ รถไถเพิ่นยังเหลืออีกสองสามไร่ยังบ่ทันไถ ไร่นี่ปีที่แล้วบ่มีปลูกหมากน้ำหมากน้ำเต้า แต่ว่าปีนี้ก็สิปลูกอยู่หมากน้ำเต้า เอาเม็ดพันธุ์มันไว้อยู่ อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดฟาร์มหมูเพิ่นอยู่นี่ล่ะ เพิ่นสิเลี้ยงหมูแม่พันธุ์เพิ่นเนาะ เพิ่นก็เลยสิเฮ็ดทางเข้าไปนี่ ตัดไปนี่ แต่ว่าตอนนี้งานเพิ่นยังบ่ทันแล้วเฮ็ดหยังก็บ่ทันแล้ว เพิ่นยังเป็นรับเหมาทำกำแพงบ้านให้เขาอยู่ ผักยายรุ่น น้ำท่วมหลายรอบแล้ว จนว่าบ่ขึ้น แต่ว่าการปลูกเกษตรระบบแบบปล่อยน้ำเนาะ จังบ่ได้หิวหด จังสบาย ปลูกข้าวโพดก็เฮ็ดเป็นร่อง ปล่อยน้ำเข้า อาทิตย์หนึ่งปล่อยน้ำเข้าสองรอบสามรอบประมาณนั้น ไถให้มันแห้ง ลมแห้งมันสิแห้งไวอยู่ดอก นี่ยายรวยแล้วเอาเบี้ยมะเขือเทศมาปลูกแล้ว กล้าไว้จนมันเป็นดอก ขุดอ่าร่องปลูกผักไว้แล้ว รอเตรียมปลูกนะจ๊ะ ลมแห้งอากาศหนาวพี่น้อง ทีมหนึ่งก็พากันไปปลูกดอกกระเจียว เดี๋ยวจะพาไปดู ว่าสิซื้อตะนางมาเพราะว่าลืม ปลูกละไก่มันสะ ทางนี้ยังบ่ทันได้กั้นตะนางอยู่ ปาดมื้อนี้คือได้คนงานหลายแท้
วันละสองร้อยสองร้อย
วันละสองร้อย คือจังหวะคอยบ่ได้จ้าง อ้าว บ่ เดี๋ยวเขาเจ้าสิหาว่าใส่แรงงานอันคนแก่ ยายข้างบ้านนี่พี่น้องจานี่
เราสมัคร
เพื่อนคุณยาย ปลูกดอกกระเจียวนะจ๊ะ ปลูกเมื่อวานก็ยายบุญก็ได้ บ่กี่แถวมันเบิดแล้วก็เลยไปขุดมาใหม่ ลมแห้งแห้ง อากาศหนาวต้องออกแรงงาน ขยายพันธุ์ดอกกระเจียวใหม่พี่น้องจ๋า เนาะ ปีนี้จะปลูกเยอะกว่าเดิม นี่แหละ เผลอๆเหลือบ่จัก ไปขุด ขุดเมื่อวานจนมืด ไปขุดหัวมันมาแล้วกะ นี่พากันมาปลูก พ่อใหญ่สร้างไถให้เนาะ ทำร่อง นี่แหละสิปลูกเบิดเนี่ยเนาะ ย้ายดอกกระเจียวมาปลูกตรงนี้นะจ๊ะ ได้กินแน่นอนพี่น้อง ถ้าเราปลูกและดูแล ทุกขั้นตอนเนาะ ทุกอย่างพร้อม คนงานพร้อม เรามีทีมดูแล
สบาย
อุ้ยหมักส้มมอมันหล่น อันนี้จะเป็นต้นส้มมอ ดีแต่บ่ฮ้อนแดดพี่น้อง ว่ามันแดดแต่บ่ได้ฮ้อนเด้ เพราะว่ามันอากาศหนาวลมเย็น ปลูกห่างๆเกือบศอกพุ่นละเนาะ เพื่อมันแตกกอมันก็ติดกันคือเก่า อันตัวเก่าเนี่ยมีแค่เจ็ดคูเจ็ดร่องนะจ๊ะ แต่อันนี้หลายอยู่ เป็นยี่สิบยี่สิบกว่าพุ่นละ คันเฮ็ดผู้เดียวบ่แล้วเด้ ต้องซอยกันเฮ็ด อันนี้ก็มื้อแลงคือสิแล้วเนาะ อันนี้พากันปลูกแต่เช้าพุ่นเด้ มื้อวานนี่ปลูกผู้ดีหัวดอกกระเจียวหมดแล้วก็ยา อันนี้จะเป็นลูกสมอเนาะ ลูกสมอเอาไปกินส้ม ออกฝาด เปรี้ยว ต้นมันอยู่ตรงนี้ ต้นสมอ ขุดหัวยังบ่ทันนั่นแล้วอยู่ ขุดเป็นเงาเป็นเงาแล้วก็มาแยกออก แยกหัวออกเนาะ แล้วมาปลูกอีกทีหนึ่ง ปลูกแล้วว่าสิหดเด้ หดจักสองสามมื้อ หดให้ดินมันแน่นแน่แล้วก็ปล่อยบัดทีนี้ เดี๋ยวมันก็แห้งตายแล้วก็เหลือแต่หัวมัน พอฝนตกใหม่หลังอัน มีนาเมษามันก็ออกดอกแล้ว หลายคนว่ามันสิรอดบ่ บ่ บ่ตายเด้พี่น้อง มันรอดเนาะ ตอนปลูกก็เอาหัวมันนี่แหละปลูก มื้อนี้ก็คุณยายมาซอยปลูกแล้วก็เพื่อน เพื่อนของคุณยายข้างบ้าน เพิ่นมาปลูกซอย ฤดูการปลูกมาถึงแล้วเนาะ หลังจากที่ฝนเซาตก ดินเริ่มแห้ง กับครอบครัวการเกษตร พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี รอติดตามปีหน้านะจ๊ะ ว่ามันสิออกดอกหลายบ่